Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบอกเล่า 90 ค่ะ รายการดีที่ไปด้วยสาระมากมายที่ผู้ใฝ่เรียนรู้อย่างคุณไม่ควรพลาดนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ หลังจากที่หายหน้าหายตาไปนานมากสำหรับรายการบอกเล่า 90 ตรงนี้นะคะ ยังอยู่กับพี่ดุยดุย The Act เช่นเดิมเช่นเคยนะคะ อยู่ด้วยกันที่นี่แหละค่ะกับสถาบัน The Act กับช่วงของรายการบอกเล่า 90 ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่หายไปนานแบบนี้นะคะ พี่ดุยก็มีสิ่งดีๆมาฝากน้องๆอย่างเช่นเคยจริงๆ โดยเฉพาะน้องๆม.6 กับบอกเล่า 90 เทปนี้ไม่ควรพลาดมากๆเลยนะคะ ซึ่งกับประเด็นโควต้าม.ขอนแก่นที่หลายๆคนมีความกังวลใจว่าจากที่เลือกคณะสาขาวิชาไปเนี่ย จากที่ได้เลือกอันดับไปจะมีความกังวลใจมากน้อยขนาดไหน ว่าจะติดหรือไม่คะแนนเท่านั้นคะแนนเท่านี้อะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ที่แน่ๆมีมากมายหลายประเด็นที่นำมาฝากกับเทปนี้ เพราะฉะนั้นไม่ควรพลาดนะคะ เอาเลยค่ะ กลับมาอยู่กับช่วงแรกตรงนี้เลยกับช่วงจับประเด็นเล่าเมาโควต้านะคะ อย่างที่บอกว่าจับประเด็นเล่าเมาโควต้าในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับโควต้าม.ขอนแก่นปี 58 เลยจริงๆนะคะ ซึ่งในช่วงวันที่เท่าไหร่นะ วันที่ 13 ใช่ไหม 13ไม่ใช่สิ ช่วงวันที่10วันที่ 6 ถึงวันที่ 13 มกราคมที่ผ่านมานะคะ กับการเลือกอันดับคณะสาขาวิชาโควต้าม.ขอนแก่นนะคะ ซึ่งมีทั้งมหาวิทยาลัยขอนแก่นและก็มหาวิทยาลัยเครือข่ายอีกมากมายหลายมหาวิทยาลัยเลยที่อยู่เป็นเพื่อนกันและก็รับร่วมกันตรงนี้นะคะสำหรับต้องบอกเลยว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้มีการ ประกาศผลคะแนนสอบข้อเขียนโควต้าม.ขอนแก่น ซึ่งเป็นวิชาหลักทั้งหมด 9 วิชา และก็มีวิชาความถนัดในบางคณะสาขาวิชาตรงนี้ด้วย ประกาศออกมาในช่วงวันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมานี้เอง แล้วก็หลายๆกระแสนะคะในช่วงนั้นมันก็จะเห็นว่าประกาศก่อนบ้างโน่นนี่นั่นบ้าง มีเว็บหลุดมาบ้าง มีคะแนนหลุดมาบ้างหลายๆสิ่งอันจริงๆ แต่และแล้วทางมหาวิทยาลัยก็ได้มาขึ้นตัวเป้งๆเลยในหน้างานรับเข้าตรงนั้นว่าเขาจะมีการประกาศคะแนนจริงๆในช่วง 9 โมงของวันที่ 5 มกราคม 2558 นะคะที่ผ่านมาและหลังจากที่น้องเห็นคะแนนสอบแล้วนะคะมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็มีการให้น้องๆได้เลือกอันดับคณะสาขาวิชานะคะโดยกำหนดให้เลือกม.ขอนแก่นอันดับ1ใช่ไหมและก็อันดับ 2-5 เป็นมหาวิทยาลัยเครือข่ายที่เข้าร่วมโดยใช้หลักเกณฑ์คะแนนสอบข้อเขียนโควต้าม.ขอนแก่นนี่แหละเป็นตัวพิจารณานะคะ 6-13 ที่ผ่านมาหลายๆคนก็มีการเลือกคณะแบบเยอะแยะมากมายเลยจริงๆนะคะและเราจะมาลุ้นกันอีกทีในวันที่ 27 มกราคมที่จะถึงนี้ค่ะนะคะกับการประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้าสอบสัมภาษณ์และก็ตรวจร่างกายนะคะและก็เอ็กซเรย์ค่ะนะคะที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะซึ่งจะประกาศทั้งม.เครือข่ายและก็ม.ขอนแก่นเลยนะคะในวันที่ 27 เรามาลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งก่อนจะถึงวันที่ 27 นี้นะคะเทปนี้แล้วก็มาช่วยคลายความกังวลใจให้กับน้องๆด้วยเกี่ยวกับประเด็นเกี่ยวกับโควต้าม.ขอนแก่นที่หลังจากที่ได้พิจารณาเลือกคณะไปแล้วนะคะซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็ล่มแล้วล่มอีกอะไรประมาณนั้นและก็ไม่ได้ต่างกันเลยกับเว็บไซต์ของสถาบัน The Act ค่ะก็ล่มแล้วล่มอีกเช่นเดียวกันเพราะว่ามีน้องๆนะคะเข้ามาคำนวณคะแนนผ่านโปรแกรมประเมินโอกาสติดโควต้าม.ขอนแก่นของสถาบัน The Act เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะบางคนเห็นคะแนนตัวเองก็ตัดสินใจไปแต่บางคนเห็นคะแนนแล้วแบบมันคาบเกี่ยว 50-50 จะทำยังไงจะเสี่ยงก็ไม่กล้าอะไรประมาณนั้นจะลุ้นก็ไม่กล้าโอ้หลายอย่างนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยตรงนี้กันเลยนะคะ สำหรับที่ผ่านมากับการเลือกคณะโควต้ามขอนแก่นเนี่ยนะคะมันก็จะมีหลายๆประเด็นซึ่งในตัวพี่ดุเองก็มีโอกาสได้เห็นคะแนนสอบของน้องๆนะคะโดยดูจากคะแนนเฉลี่ยของปีนี้นะคะก็คือปีการศึกษา 2558 เทียบกับปีการศึกษา 2557 ที่ผ่านมานะคะเห็นว่าในแต่ละวิชาคะแนนเฉลี่ยไม่ต่างกันเลยนะคะด้วยความที่ว่าข้อสอบปีนี้อาจจะไม่ได้มีความยากเกินไปหรือว่ามีความง่ายเกินไปนั่นเองอาจจะเท่าๆกับปีที่แล้วทำให้คะแนนออกมาแบบว่าไล่เลี่ยกันไม่ห่างกันมากนะคะและที่สำคัญที่เห็นโดดเด่นมากๆเลยก็คือจำนวนผู้เข้าสอบนะคะในปี 58 นี้ลดลงเกือบ 3,000 คนเลยในแต่ละรายวิชาอย่างเช่นวิชาภาษาไทยเนี่ยก็จะลดมากถึง 2,000 คนนะคะและที่ลดไปเยอะๆก็คือวิชาคณิตศาสตร์วิทย์นะคะอันนี้ลดลงเยอะมากๆเกือบ 3,000 คนเลยนะคะเอาล่ะเดี๋ยวน้องๆดูลองเทียบไปพร้อมๆกันจากตารางตรงนี้ได้เลยนะคะจากตารางข้างหน้านี้เลยกับตารางเปรียบเทียบคะแนนเฉลี่ยคะแนนสูงต่ำแล้วก็จำนวนผู้เข้าสอบแต่ละรายวิชาโควต้ามขเทียบ 5758 นะคะสังเกตง่ายๆเลยว่าในแต่ละรายวิชาเนี่ยคะแนนเฉลี่ยนะคะดูได้เลยว่า57กับ58นี่ไม่ต่างกันเลยนะคะซึ่ง ถ้า ลองสรุปและก็ลองวิเคราะห์ดูดีๆเนี่ยอย่างวิชาสังคมปี 58 จะต่ำกว่าวิชา สังคมในปี 57 ประมาณ 5.07 คะแนนเลยนะคะและก็ คณิตศาสตร์สายวิทย์นะคะต่ำกว่าปีที่แล้วประมาณ 0.21 นะคะแล้วก็วิทยาศาสตร์ทั่วไปต่ำกว่าปีที่แล้วประมาณ 6.27% แล้วก็ เคมีนะคะต่ำกว่าปีที่แล้วประมาณ 2.5 คะแนนแล้วก็ฟิสิกส์นะคะต่ำกว่าปีที่แล้วประมาณ 0.41 ซึ่งถ้าเผื่อดูดีๆเนี่ยวิชาที่คะแนนของปีนี้ต่ำมากที่สุดก็จะเป็นวิชาวิทย์ทั่วไปก็คือ 6.21% แล้วก็วิชา สังคมนะคะประมาณ 5.07 คะแนนเลยซึ่งมันแบบว่ามันห่างจากปีที่แล้วเยอะมากนั่นหมายความว่า2วิชานี้ข้อสอบปีนี้อาจจะยากกว่าปีที่แล้วก็ได้และมันจะมีข้อสังเกตหนึ่งที่ว่าถ้าเผื่อสาขาวิชาไหนที่มีเกณฑ์ในการใช้วิชา2วิชานี้นะคะโอกาสที่คะแนนจะลดมันก็มีมากเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่า2วิชานี้หลายๆคนทำคะแนนได้ไม่ค่อยดีนะคะก็จะประมาณนั้นส่วนวิชาที่สูงกับปี57ก็มีเช่นเดียวกันวิชาภาษาไทยค่ะสูงมากก็คือ 0.05 คะแนนนะคะ <laughs> สูงมากเลยทีเดียวและก็วิชาภาษาอังกฤษนะคะสูงประมาณ 1.6 คะแนนวิชาชีววิทยาสูงประมาณ 2.65 คะแนนและก็วิชาคณิตศิลป์นะคะสูงประมาณ 1.52 คะแนนก็คือสูงกว่าปีที่แล้วนั่นเองมันเป็นที่น่าสังเกตเหมือนกันนะคะกับความสูงและก็ความต่ำของคะแนนในแต่ละปีถ้าเทียบจากคะแนนเฉลี่ยนะคะแล้วทีนี้พอมาโฟกัสที่คะแนนต่ำสุดสูงสุดนะคะแต่ละวิชาก็ไม่ได้ต่างกันเหมือนเดิมเช่นเดียวกันและพอมาดูที่คะแนนสูงสุดก็เหมือนกันดูค่า SD ก็ไม่ค่อยต่างกันเลยนะคะจะมีเรนจ์ที่แบบกว้างมากก็คือวิชาที่เป็นสังคมกับ แค่นั้นเองสังคมกับวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะคะที่มีความกว้างของช่วงของ SD ตรงนี้นะคะและก็จำนวนเข้าสอบก็คืออย่างที่บอกว่าลดลง 2,000 ถึง 3,000 คนเลยในแต่ละรายวิชาคือเยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นนะคะสังเกตได้ง่ายๆจริงๆสำหรับโอกาสที่ใครหลายๆคนมีความกังวลใจว่าเอ๊ะคะแนนสอบปีนี้จะเป็นยังไงผลออกมาว่าจะสอบติดมากน้อยขนาดไหนสังเกตได้จากคะแนน เฉลี่ยคะแนนสูงสุดต่ำสุดแล้วก็จำนวนผู้เข้าสอบเนี่ยแหละค่ะมันช่วยได้จริงๆนะคะอย่างที่บอกว่าโอกาสที่คะแนนต่ำลงจากปีที่แล้วหรือว่าสูงขึ้นจากปีที่แล้วไหมแทบจะมองไม่เห็นเลยจริงๆนะคะเพราะว่าถ้าเทียบจากคะแนนเฉลี่ยตรงนี้แล้วนะคะคือคะแนนมันเท่ากันก็ว่าได้อาจจะสูงขึ้นหน่อยก็ไม่เกิน 1-2% หรือว่าอาจจะต่ำลงก็ไม่เกิน 1-2% แต่กลุ่มสาขาวิชาที่จะ มีคะแนนที่อาจจะเท่าเดิมหรือว่าสูงขึ้นเนี่ยก็คงจะเป็นกลุ่มสายแพทย์อันนี้ก็คือเป็นเรื่องปกติสำหรับคนที่สอบได้คะแนนสูงๆเขาก็มักที่จะเลือกสาขาวิชาเหล่านี้อยู่แล้วนะคะสำหรับกลุ่มสาขาที่มีความเสี่ยงมากที่สุดอีกหนึ่งสาขาก็คือเภสัชศาสตร์นะคะและมีน้องๆหลายๆคนถามเข้ามาว่าคะแนนเท่านี้คะแนนสูงกว่าคะแนนต่ำสุดปีที่แล้วโอเคไหมคะนะคะซึ่ง จริงๆแล้วมันโอเคนะคะกับคะแนนที่มันเยอะกว่าปีที่แล้วแต่หารู้ไหมว่าอีพวกที่คะแนนสูงมากๆแต่ไปพลาดกับเขาเรียกว่าอะไรอะไปพลาดกับวิชาคณิตศาสตร์ที่มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเรียนหมอแต่คณิตศาสตร์เขากำหนดชัดเจนว่าต้องได้ 30% ขึ้นไปอะไรประมาณนั้นแต่ได้แค่ 27 28 เขาก็จะต้องเบนมาเลือกเภสัชอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นแล้วน้องๆคนไหนที่มีความกังวลใจไม่ต้องเครียดนะคะวันนี้พี่ดุยมาบอกแล้วว่าโอเคดูจากตารางเปรียบเทียบคะแนนต่ำสุดสูงสุดตรงนี้ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับ ตัวพิจารณาง่ายๆตรงนี้เพื่อเป็นตัวในการตัดสินใจให้กับน้องๆได้เลยเพราะฉะนั้นแล้วโอกาสในปีนี้มันไม่สามารถที่จะวิเคราะห์หรือว่ามันไม่สามารถที่จะพูดได้แบบเต็มปากว่าคะแนนมันจะสูงขึ้นหรือว่าคะแนนมันต่ำลงนะคะเขาก็แบบพูดถึงช่วงของกลางๆเพราะว่าดูจากคะแนนเฉลี่ยแล้วมันไม่ต่างจากปีที่แล้วเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วโอกาสของแต่ละสาขาวิชามันมี 50-50 อยู่แล้วสำหรับใครที่ได้คะแนนเท่ากับคะแนนต่ำสุดปีที่แล้วหรือว่าต่ำลงกว่าคะแนนต่ำสุดประมาณสัก 1% 2% หรือว่ามากกว่าสัก 1% 2% ตรงนี้นะคะมันน่าจะเท่ากับปีที่แล้วนะคะซึ่ง สำหรับใครที่มีความกังวลใจตรงนี้พี่ดุยเชื่อว่าใครที่กล้าเสี่ยงกับโควต้าม.ขอนแก่นในปีนี้คุณก็จะมีโอกาสลุ้นมากที่สุดเลยก็ว่าได้แต่สำหรับใครที่มีความกังวลใจตรงนี้ก็ไม่เป็นไรยังเหลืออีกหลายๆโครงการของมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่ยังมีการเปิดรับอยู่แล้วก็มีโครงการพิเศษที่สำคัญรอบแอดมิชชั่นก็ยังรอน้องๆอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็ยังไงแล้วเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนที่มีความกังวลใจว่าจะสอบติดหรือสอบไม่ติดนะคะมีโอกาสได้เข้าสอบสัมภาษณ์ไหมกับช่วงวันที่ 27 ที่จะถึงนี้กับการประกาศผลสอบข้อเขียนไม่ใช่สิกับการประกาศผลผู้มีสิทธิสอบสัมภาษณ์นะคะยังไงแล้วพี่ดุ๊กก็เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันกับตรงนี้นะคะขอให้ทุกคนสอบติดใน คณะที่ตัวเองต้องการสำหรับมหาวิทยาลัยขอนแก่นทุกคนนะคะอย่างที่บอกว่าถ้าเผื่อพลาดมข.เนี่ยก็ยังมีมหาวิทยาลัยเครือข่ายที่เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศไทยรองรับน้องๆอยู่เพราะฉะนั้นแล้วความกังวลตรงนี้คลายออกไปได้เลยนะคะตรงนี้เลยที่สำคัญค่ะหลังจากที่ เป็นกระแสของโควต้ามขอนแก่นอยู่นะ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาตรงนี้เลยนะคะก็ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีหลายๆกระแสพูดถึงเกี่ยวกับรับตรงของมหาวิทยาลัยมหาสารคามเช่นเดียวกันนะคะตอนนี้เราเดี๋ยวเราพักมขอนแก่นไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงมหาวิทยาลัยมหาสารคามบ้างนะคะสำหรับมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะก็จะมีประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้าสอบสัมภาษณ์ในวันที่ 22 มกราคมที่จะถึงนี้ค่ะประกาศก่อนโควต้ามขอนแก่นนะจ๊ะและก็จะมีการสอบสัมภาษณ์ในวันที่ 27 มกราคมนี้เช่นเดียวกันนะคะจะเห็นว่าโควต้า มหาวิทยาลัยมหาสารคามรับตรงทั่วประเทศสอบสัมภาษณ์ในวันที่ 27 มกราคมและก็สำหรับโควต้ามขอนแก่นประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้าสอบสัมภาษณ์ในวันที่ 27 มกราคมด้วยเช่นเดียวกันนะคะยังไงแล้วก็ต้องแบบว่าแยกแยะให้ออกนะใครที่มีชื่อสอบสัมภาษณ์แล้วก็ต้องมานั่งเช็คประกาศผลสอบสัมภาษณ์ของมขอนแก่นด้วยตอนนี้นะคะยังไงแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนด้วยแล้วกันเนาะขอให้ได้เรียนในคณะสาขาวิชาที่ตัวเองต้องการด้วยแล้วกันสำหรับโควต้ามขอนแก่นโควต้ามหาวิทยาลัยสารคามและก็ทุกหลายๆมหาวิทยาลัยที่น้องๆใฝ่ฝันตรงนี้นะคะขอให้ได้เรียนจริงๆกับตรงนี้ด้วยนะคะ กลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงสุดท้ายของรายการบอกเล่า90กับพี่ดุยค่ะต้องบอกเลยว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงมีเรื่องเล่าสำหรับช่วงมีเรื่องเล่าในวันนี้นะคะพี่ดุยจิบเอาเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งมาฝากนั่นก็คือโครงการสนับสนุนทุนของสถาบัน The Act นะคะที่เป็นทุนสนับสนุนเข้าเรียนค่ายวิชาการ The Act Summer Camp 58 ที่จะมาถึงนี้นะคะเป็นการจัดสรรทุนเปิดโอกาสให้กับน้องๆที่อยากจะมาเรียนในช่วงพิเศษอยากจะมาเรียนพิเศษในช่วงของซัมเมอร์นี้นะคะมูลค่าทุน 31,200 บาทเลยนะคะมีทั้งหมด10ทุนด้วยกันซึ่งให้ทั้งค่าเรียนค่าเอกสารและก็ค่าอาหารค่าที่พักและก็กิจกรรมต่างๆของค่ายวิชาการเรียนกินนอน The Act Summer Camp ค่ะซึ่งในวาระครบรอบ 16 ปีสถาบัน The Act ในวันนี้นะคะในปีนี้ก็ได้มีการจัดสรรงบประมาณ ครั้งนี้เป็นทุนรุ่นที่ 5 แล้วนะคะกับ Summer Camp 2558 ตรงนี้ค่ะซึ่งเปิดโอกาสให้กับน้องๆ 20 จังหวัดในภาคอีสานที่เรียนใน 20 จังหวัดในภาคอีสานนะคะได้มีโอกาสส่งทุนนะคะส่งโปรไฟล์ตัวเองเข้ามาพิจารณาทุน The Act Summer Camp นะคะซึ่งในปีนี้เป็นรุ่นที่ 5 นะคะอย่างวัตถุประสงค์ของการให้ทุนสนับสนุนตรงนี้นะคะสำหรับทุนเข้าค่ายวิชาการก็คือว่าอย่างแรกเลยอยากจะส่งเสริมสนับสนุนให้น้องๆนักเรียนที่มีความประพฤติดีแล้วก็มีจิตสาธารณะและก็เรียนดีนะคะใน 20 จังหวัดในภาคอีสานและก็เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้น้องๆที่มีข้อจำกัดในเรื่องเศรษฐกิจของครอบครัวนะคะและก็มีความตั้งใจที่อยากจะเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยขอนแก่นเข้ามาเติมเต็มกับค่ายวิชาการของสถาบัน The Act ตรงนี้นะคะและอย่างที่ 3 เพื่อเป็นการตอบแทนสังคมในโอกาสที่สถาบัน The Act ครบ 16 ปีนะคะตรงนี้เลยจริงๆน้องๆคนไหนที่ อยู่ในจังหวัดภาคอีสานเรียนในจังหวัดภาคอีสานนะคะลองขอข้อมูลตรงนี้กับทางโรงเรียนได้เลยว่าทางสถาบัน The Act ได้จัดส่งข้อมูลไปถึงโรงเรียนของน้องๆแล้วหรือว่าใครที่อยากจะส่งมาด้วยตนเองนะคะก็เข้ามาดูรายละเอียดที่ www.theactkk.net ได้เลยนะคะมีข้อมูลครบทุกอย่างมีทั้งใบสมัครใบรับรองหลายๆอย่างเลยนะคะให้น้องๆเข้ามาดาวน์โหลดได้เลยสำหรับน้องๆม.5 จะขึ้นม.6 ที่อยากจะได้ทุนตรงนี้นะคะสำหรับคุณสมบัติของผู้สมัครทุนนะคะอย่างแรกเลยก็ต้อง กำลังศึกษาในชั้นม.5 นะคะปีการศึกษา 2557 ในเขต 20 จังหวัดภาคอีสานค่ะและก็มี คะแนนเฉลี่ยสะสมว่า GPAX 3 ภาคเรียนนะคะไม่ต่ำกว่า 3.50 แล้วก็มีคะแนนเฉลี่ย GPA นะคะในแต่ละกลุ่มสาระรายวิชาไม่ต่ำกว่า 3.25 นะคะแล้วก็ มีประวัติผลงานเคยเข้าร่วมกิจกรรมนะคะในช่วงปีการศึกษา 2556 ถึงปีการศึกษา 2557 ตรงนี้ด้วยนะคะที่สำคัญครอบครัวมีรายได้ไม่เกิน 150,000 บาทต่อปีนะคะตรงนี้เลยรายละเอียดต่างๆอยู่ใน www.theactkk.net นะคะสำหรับน้องคนไหนที่สนใจส่งรายละเอียดส่งข้อมูลกันเข้ามาได้เลยนะคะที่สถาบัน The Act นะคะภายในวันที่ 30 มกราคมนี้นะคะยึดวันประทับตาไปรษณีย์เป็นสิ่งสำคัญได้เลยนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะโทรเข้ามาสอบถามกับพี่ดุยได้เลยนะคะ 088-564-2554 นะคะ 088-564-2554 โทรเข้ามาสอบถามได้กับสถาบัน The Act ตรงนี้ได้เลยนะคะ และช่วงสุดท้ายจริงๆแล้วนะคะต้องฝากประชาสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยว่าสำหรับน้องคนไหนที่สนใจที่อยากจะมาเรียนพิเศษในช่วงของปิดภาคเรียนนะคะจะขึ้นม.4 จะขึ้นม.5 ม.5 จะขึ้นม.6 ตรงนี้เลยช่วงเรียนซัมเมอร์มีนาเมษานะคะน้องคนไหนกำลังมองหาที่เรียนพิเศษตรงนี้ลองสอบถามมาที่สถาบัน The Act ได้เลยเพราะว่า The Act มีโครงการหนึ่งก็คือ The Act Summer Camp 58นะคะซึ่งจัดในช่วงมีนาเมษานี้เองนะคะสำหรับน้องคนไหนที่สนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดได้เลยตอนนี้นะคะฝากประชาสัมพันธ์จากพี่ทีมงานสถาบัน The Act นะคะบอกว่าคอร์สม.5 ขึ้นม.6 นะคะที่โรงแรมขวัญมนะคะตอนนี้เต็มไปแล้วเรียบร้อยทั้งคอร์สฟื้นฟูและก็คอร์สพิชิตนะคะสำหรับน้องม.6 ที่ยังสนใจอยู่จะมีอีกหนึ่งห้องก็คือห้องเรียนศึกษาพันธ์ขอนแก่นนะคะน้องคนไหนที่สนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่เว็บไซต์สถาบัน The Act ได้เลยหรือว่าโทรมาสอบถามกับพี่ทีมงานได้เลยนะคะที่ 043-257-176 นะคะและก็อีกหนึ่งห้องเรียนสำหรับน้องม.6 เช่นเดียวกันกับค่ายวิชาการเรียนกินนอน The Act Summer Camp 58 เนี่ยแหละเป็นค่ายวิชาการที่สมบูรณ์แบบที่สุดในภาคอีสานเลยนะคะมีทั้งห้องพักที่ติดแอร์และก็มีทั้งอุปกรณ์กีฬาให้น้องๆได้เล่นหลังเลิกเรียนด้วยที่สำคัญกิจกรรมทุกอย่างไม่กระทบกับการเรียนเลยนะคะเราจะมีการเรียนตั้งแต่ช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา30 นาทีและก็บางวิชาเนี่ยจะมีเติมเต็มในช่วง 19 นาฬิกาถึง 22 ถึง 21 นาฬิกาอีกด้วยนะคะเรียกได้ว่าน้องคนไหนที่สนใจห้องแคมป์เรียนกินนอนนะคะลองโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะที่ 043-257-176 เช่นเดียวกันนะคะกับห้องแคมป์เรียนกินนอนหรือว่าจะสอบถามเข้าไปที่นี่เลยเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ www.theactkk.net นะคะสำหรับรายละเอียดของโครงการ Summer หรือว่า The Act Summer Camp เนี่ยมีมากมายจริงๆนะคะเดี๋ยวพี่ดุริจะนำมาเล่าในเทปต่อไปแล้วกันสำหรับเทปนี้นะคะฝากด้วยแล้วกันสำหรับ Summer Camp The Act Summer Camp นะคะ ปี 58 ตรงนี้ด้วยแล้วกันนะคะใครที่กำลังมองหาที่เรียนพิเศษในช่วงซัมเมอร์นี้ปิดเรียนซัมเมอร์เดี๋ยวฝาก The Act ไว้ด้วยแล้วกันนะคะรับรองว่าถ้าเกิดน้องๆได้มาสัมผัส The Act จริงๆแล้วน้องๆไม่พลาดจริงๆกับสิ่งดีๆที่ The Act เตรียมให้น้องๆตลอด2เดือนเต็มๆเลยช่วงมีนาเมษายนนี้ค่ะเอาละค่ะและแล้วเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วสำหรับรายการบอกเล่า90นะคะยังไงแล้วขออวยพรแล้วกันเนาะสำหรับเทปนี้ขอให้น้องๆม.6 นะคะมีความสุขกับการลุ้นประกาศผลที่กำลังจะมาถึงในช่วงวันที่ 27 มกราคมนี้ แล้วก็ขอให้น้องๆสอบติดในรั้วคณะมหาวิทยาลัยที่ตัวเองต้องการสำหรับน้องม.4 ม.5 นะคะที่ฝันอยากจะเรียนมหาวิทยาลัยต้องบอกเลยว่าในปี 59 เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่สำหรับการรับตรงเลยเพราะฉะนั้นไม่ควรพลาดรายการบอกเล่า90นั่นแหละจะเอามาเสิร์ฟน้องๆอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติตามรับฟังติดตามชมนะคะสำหรับรายการบอกเล่า90 ตรงนี้ขอบคุณด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ